จ้างสำนักงานบัญชีดูแล ช่วยให้รอดพ้นจากสรรพากรจริงเหรอจ้า วันนี้หลายๆคนก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่เราคิดว่าถ้าวันนี้เราทำธุรกิจก็แค่จ้างสำนักงานบัญชีดูแล ก็น่าจะเพียงพอแล้วจริงไหมคะ คือไม่อยากจะยุ่งกับสรรพากรก็เลยฝากกล่องดวงใจอะไว้ให้คนอื่นแทน แต่มันเหมือนตาดีได้ตาร้ายเสียเธอเข้าใจปะแต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่พี่นวลจะบอกคุณได้ เจ้าของกิจการต้องโคตรมีความรู้เลยว่ะ ถ้าแกไม่มีความรู้นะชีวิตมีปัญหากับการรับรายได้ในอนาคต บางคนใครเป็นบ้างอะวันนี้เราเองอะจ้างบัญชีก็จริงอะแล้วเราก็ตัดสินแค่คำว่าราคาถูก แต่เราอยากจะได้คุณภาพสูง แล้วเราบอกเขาว่าพี่คะปีนี้ขอเสียภาษีเท่านี้พอค่ะ สิ่งหนึ่งที่บางครั้งมันก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับพวกเราในอนาคตคือเรื่องของตัวบิลนะคะเรื่องของใบกำกับนะอันเนี้ยสำคัญนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจเราอะมันต้องเข้าไปสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม คุณอาจจะมีแบบเอกสารถูกต้องทุกอย่างนะ แต่เผอิญว่าคู่ค้าของเราอะดันไม่คีนซะนี่ว่าคู่ค้าที่มาค้าขายกับเราอะ เขาไม่ได้ถูกต้องอะเพราะว่าตัวบิลใบกำกับภาษีเนี่ย มันเป็นสิ่งอะค่ะที่อาจจะทำให้เพื่อนๆหลายคนนะคะล้มละลายกันก็มีนะ บางคนบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเรื่องของภาษีซื้อ เพราะว่า กิจการของตัวเองอะก็ไม่ได้ไปซื้อสินค้าจากร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วคุณก็อาจจะได้รับคำแนะนำมาจากคนที่คุณจ้างมาว่าเดี๋ยวช่วยจัดหาให้ด้วยซ้ำมาตัวคุณเองอาจจะไม่ได้รู้เลยไงคุณก็แค่จ่ายตังไปอะถูกไหมเพื่อให้ได้บิลใบกำกับภาษีอะมาเพื่อใช้กับทางกรมสรรพากรใช้ภาษีซื้อกับทางกรมสรรพากร แต่ในการซื้อขายตรงนั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้มีบิลอยู่จริง เพราะสุดท้ายไม่ว่าเพื่อนๆทำธุรกิจอะไรเชื่อพี่นวลนะคะ ถ้าวันนี้เราแสวงหาแต่กำไรกำไรกำไร แต่เราขาดซึ่งความรู้ทางภาษีอะค่ะกำไรก็อาจจะไม่เหลือเลยก็ได้ เวลาที่เขาเอาข้อมูลมาใช้ตรวจสอบภาษีย้อนหลังถูกไหมสมมติวันนี้ถ้าเราบอกว่าแล้วเราตกลงว่าถ้าแค่จ้างสำนักงานบัญชีรอดจากสรรพากรจริงไหมก็ยังบอกว่าไม่ใช่ และใครชอบใครวาเลนไทน์นี้ไม่รู้จะให้อะไรนะคะ ให้ดอกกุหลาบไม่พอนะคะ คุณต้องให้รู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านด้วยค่ะเพราะจะทำให้คนที่คุณรักนะคะ เก็บเงินไว้ในกระเป๋า เก็บเงินไว้ดูแลคุณ เก็บเงินไว้ดูแลครอบครัวได้ ซื้อ 2 เล่มนะคะ ที่ร้าน C1 9 in B2S นะคะ ถึงสิ้นกุมภานี้จะได้ Audio Book สรรพากรรู้ได้ยังไงว่าคุณใช้บิลใบกำกับภาษีปลอม มีข้อมูลอย่างนี้ให้ฟรีๆเนี่ยมีที่ไหนคะ ถ้าไม่รัก แต่ถ้าอยากแก้ปัญหาเงินที่ถูกส่งแล้ว เคล็ดลับแก้ปัญหาเงินในบัญชีถูกส่งสรรพากรช่วยคุณได้ไอ้เล่มนี้มีขายเฉพาะที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert สุดท้ายไม่ว่าจะจ้างใครก็ตาม เจ้าของกิจการก็จำเป็นต้องมีความรู้ที่ถูกต้อง เพื่อที่จะช่วยตัวเองและเก็บกำไรไว้ให้กับคนที่คุณรักนะคะ